สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายกงก็พาเพื่อนๆมาดูกุ้งนะคะเพื่อนๆ กุ้งสวีเดนค่ะ อันนี้เป็นกุ้งสดนะคะเพื่อนๆ กุ้งสดยังไม่ได้ต้ม กุ้งตัวแดงๆค่ะเพื่อนๆยายกงก็ไม่เคยเห็นกุ้งสดที่ประเทศสวีเดนนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ยายกงเห็นกุ้งสดที่ประเทศสวีเดน ตัวเขาจะออก สี ส้มหรือเปล่านิดๆส้มแดงๆนิดๆก็ก็เหมือนกุ้งต้มเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่า กุ้งต้มสีเขาจะ ออกเด่นชัดกว่านี้ เป็นสีออกแดงๆส้มๆอันนี้เป็นกุ้งสดนะคะเพื่อนๆเนี่ย กุ้งสด แต่ตัวไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆเป็นกุ้งสวีเดนค่ะ ค่ะจะตัดหนวดแบบนี้ เพื่อนก็เอาไปทอดกินเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานเนาะเขาบอกว่าอุ้ยทอดทั้งเปลือกอร่อยมาก ไม่ต้องไปไปแกะเปลือกออก อันนี้ยายกงก็จะตัดอันนี้เสร็จก็จะใส่ช่องแข็งไว้ค่ะเพื่อนๆ กุ้งเนี้ยถ้าไม่ใส่ช่องแข็งเดี๋ยวมันจะดำค่ะ กุ้งแดงค่ะเพื่อนๆกุ้งแดง กุ้งแดงสวีเดนค่ะ ยายกงก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ส่วนมากกุ้งที่ได้มาจากชาวประมงเราจะได้แบบต้มเสร็จแล้ว แต่วันนี้เราได้มาแบบ ที่แบบ ไม่ได้ต้ม ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะเพื่อนๆและสีดำๆนี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นไข่กุ้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นไข่กุ้ง เนี่ยถ้าแกะได้อะเนาะเขาบอกว่าแกะถ้าแกะต้มยำก็อร่อย แต่ว่ามันจะเสียเวลามากตรงที่แกะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเพราะมันเป็นกุ้งรุ่นเล็กเนาะ มาค่ะเพื่อนๆมา มาช่วยกันตัดหนวดกุ้งค่ะ ทำแบบไหนกินดีเนาะ คิดเมนูยังไม่ออกค่ะเพื่อนๆก็ตัดหนวดไว้ก่อนใส่ช่องแข็งไว้ เคยเห็นแต่กุ้งทะเลแถวบ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่เขาขายตามตลาดนะที่เป็นแช่แข็งอะไรนะ มันจะไม่ใช่สีแบบนี้เนาะ มาเด้อเพื่อนๆมาเด้อทุกๆคน กุ้งสวีเดนจ้ากุ้งแดงกุ้งแดง เอาประมาณนี้ค่ะ กุ้งสดนะคะเพื่อนๆกุ้งสดจ้า เป็นชั่วโมงนั่นแหละถึงเสร็จเพื่อนๆไม่ได้เสร็จง่ายๆหรอก มันเยอะด้วย สองโลสองโลแต่มันดูเยอะเยอะมากอ่ะ มันเหมือนกับ เขาให้มาเยอะกว่าสองโลนะเพื่อนๆ กุ้งแดงจ้ากุ้งแดง ตัดหนวดเสร็จแล้วเพื่อนๆตัดหนวดเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ ล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดให้แห้งแล้วก็ใส่ช่องแข็ง สวยมากค่ะสวยสวยจริงๆ กุ้งสดกุ้งแดงค่ะ กุ้งแดงสวีเดนโอ้ยเย็นเย็นเย็นน้ำเย็นมากเปิดสิเย็นเจี๊ยบ โอ้ยสวย สวยมาก ล้างเสร็จแล้วสวยจริงๆตัดหนวดตัดอะไรเสร็จแล้ว เกลี้ยงเกลาเลยโกนหนวดโกนอะไรออกนี่ ล้างรอบสองค่ะเพื่อนๆล้างรอบสอง กุ้งแดงสวีเดนค่ะกุ้งสด ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นกุ้งแดง ที่ยายก๋งตัดหนวดและล้างน้ำไปสองรอบนะคะเพื่อนๆน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆกุ้งสดสวีเดนค่ะ กุ้งแดงสวีเดนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ